สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับเสมอจันทร์อีกนะจ้า จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาเจอกับเสมอจันทร์คือเก่าตอนนี้น้ำก็ลดลง จนเป็นภาวะ ปกติแล้วจ้าเพื่อนๆก็เหลือคราบต่างๆหน้าๆเป็น ขยะหรือว่าเป็น เยื่อต่างๆนะจ้าเพื่อนๆซึ่งน้ำได้ลดลงมากเลยจ้าตอนนี้ถือว่าเป็นปกติเลยจ้าเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็เสมอจันทร์ก็อยู่ที่ แหล่งรวมของน้ำสองสายมาบรรจบกันจ้าเพื่อนๆมาบรรจบกันเป็นน้ำ ฝั่งนั้นเป็นน้ำมูล ฝั่งนั้นเป็นน้ำชีจ้าน้ำชีไหลมาทางนี้น้ำมูลไหลมาทางนี้มาบรรจบกันอยู่บงนี้จ้าเพื่อนๆผักตบชวากะสิมาค้างอยู่บนโคกบ้านนาวาจังสันจ้าเพื่อนๆตามไปเบิ่งเลยจ้า นี่จ้าเพื่อนๆกะสิมีร่องรอยของ น้ำหล่นลงไปเป็น เยื่อเป็น คราบต่างๆที่อยู่ ปลาย ต้นไม้จ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าเพื่อนๆเป็นร่องรอย นี่ก็เป็นผักตบชวาจะเป็นเยื่อเป็นนี่จ้าเพื่อนๆให้เห็นถึงความชัดเจน สะพานนี่ก็เป็นสะพานชุมพลบุรีท่าตูมจ้า ทางนี้ก็แม่น้ำมูลไหลมา ทางนี้ก็แม่น้ำชีไหลมาจ้าซึ่งแม่น้ำชีสิมีน้ำคล้ายๆว่าสีใสแต่ว่าสีแบบคร่ำ ใสแบบคร่ำลงมา น้ำมูลก็สิมีสีแบบ ใสแบบขุ่นจ้าซึ่งมาประจบกันตรงนี้ที่ทำให้เห็นชัดเจนว่าเป็นแม่น้ำสองสีมาบรรจบกันเลยจ้าเพื่อนๆลำน้ำมูลลำน้ำชีสายน้ำแห่งรัก ฝั่งขนาดก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์จ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าให้เพื่อนได้เห็น เนี่ยจ้าเพื่อนๆ สถานที่นี้ก็ เป็นที่ของหมู่บ้านช้างบริการเด้อจ้าเพื่อนๆช้างเพิ่นก็สิมาแถวๆนี้เป็นเขตสิ้นสุดระหว่างอำเภอท่าตูมกับอำเภอชุมพลบุรีเขตบริการของบ้านตากลางหมู่บ้านช้างเลี้ยงจ้าเพื่อนๆมีสถานที่ท่องเที่ยว มากมายหลายที่ เป็นศูนย์ช้างหรือว่าเป็นช้างเวิร์น Elephant World แล้วก็วัดที่มีความงามกำแพงจ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆเพิ่นก็ได้ป้ามาเพราะว่าวัยรุ่นบ้านนี้เพิ่นก็หากินขยันขันแข็งจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้ามองดูกล้องได้จ้าจะไปอายทำไมจ้า <laughs> จ้าขอบคุณจ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆเด็กวัยรุ่นบ้านนี้เพิ่นมีใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จ้าเด็กวัยรุ่นบ้านนี้ใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะว่า บ่ไปยุ่งกับ เรื่องที่บ่ดีจะมาหาปลากินอย่างสบายใจจ้าเพื่อนๆก็ขอชมเชยเป็นที่สุดเลยจ้าเยี่ยมมากๆดังคำที่เขาว่าจ้าเพื่อนๆน้ำมาปลากินมด น้ำรด มดกินปลา น้ำจะมาหรือน้ำจะลดคนก็กินทั้งหมดทั้งปลาได้จ้าเพื่อนๆ <laughs> ก็เป็น คำคมฝากไว้บนพื้นแผ่นดินนี่จ้าเพื่อนๆน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลาน้ำสีมาคือน้ำสีลดกระซางคนก็กินปลาได้คือกันจ้าเพราะว่ามีคนมาจับมายังเอาไปขายจ้าเพื่อนๆก็ได้ไปซื้อเอามากินคนใดเพิ่นมีไอ้สตางค์มีเงินจังซี่จ้าคนบ่ค่อยมีเงินหลายก็มาหาแล้วก็ได้กินคือกันจ้าต่างคนก็ต่างได้กินปลาเหมือนกันจ้าเพื่อนๆกินปลาแล้วเขาก็ว่าฉลาด บางคนเพิ่นก็ว่า ถ้ากินปลาฉลาดแมวคือบ่ฉลาดแมว <laughs> จ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าเพื่อนๆก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ เคยเป็นร้านอาหารสมัยแต่ก่อน ตอนนี้ก็เบิ่งสภาพก็เป็นเช่นนี้จ้า เกิดขึ้นเสื่อมลงดับไปจ้าเป็นธรรมดากฎธรรมชาติ สมัยก่อนก็เคยเจริญรุ่งเรือง ซุมื้อนี่ก็เห็นแต่สภาพเป็นจังซี่ละจ้าเพื่อนๆการเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร เป็นธรรมดาคือคนเฮาก็เปลี่ยนแปลงแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยก็เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้เฒ่าของสารจ้าเพื่อนๆเปลี่ยนแปลงหมุนเวียนเรื่อยไป เนี่ยจะสภาพ ร้านอาหาร ที่เคยมีคนกินมากมายในอดีตจ้าเพื่อนๆก็เป็นใน สภาพนี้ละจ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆความแน่นอนก็คือความบ่แน่นอนที่แน่นอนก็คือนอนแน่ๆจ้าเพื่อนๆการเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร เป็นเช่นนั้นเองจ้าก็คือให้มันม่วนให้มีความสุขจ้าเพื่อนๆก็เข้าใจแล้วก็คอยฝึกกันไปแล้วก็เรียนรู้ตลอดชีวิตจ้าเพื่อนๆ <laughs> ม่วนๆมีแต่ม่วนก็ม่วน นี่ก็เป็นอาคารหลักเพิ่นจ้าเพื่อนๆเป็นอาคารบัญชาการ กองอาหารหรือว่าร้านอาหารนั่นแหละจ้าข่อยก็เสริมเป็น แบบทางการแห้งเกินไปหน่อยจ้า <laughs> เป็นกองบัญชาการวาซัน เป็นร้านอาหารในอดีตจ้า สมัยเจริญรุ่งเรือง นี่ละจ้าเพื่อนร้านอาหารแพกระแสสิน ร้านชื่อดังในอดีตจ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆณวันนี้ก็เป็นสภาพที่เห็นนี่แหละจ้าความเปลี่ยนแปลง ร้านอาหารอร่อยในอดีต เข้ามาด้านในแล้วจ้าเพื่อนๆ ความเจริญรุ่งเรือง ในครั้งเก่าในครั้งอดีต เนี่ยจ้าเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆก็เป็นร้านอาหารแพกระแสสินในอดีตจ้าเพื่อนๆกสิมีที่เพิ่นแพร่ลงข้างล่างอีก2แพใหญ่ ข้างนี้ก็จะเป็น สำนักงานของร้านอาหารเพื่อจ้าเพื่อนๆผู้ใดเป็นนางแพก็สิสั่งลงไปกินข้างล่างในแพเพื่อจ้าเพื่อนๆที่ได้เห็นไป ที่ผ่านมาที่เสมอจ้าในไทยให้เบิ่งจ้า รายการอาหารเพื่อกับมีหลายจ้าปลาแม่น้ำมูลลวกจิ้มปลาแม่น้ำมูลทอดกระเทียมปลาแม่น้ำมูลผัดชาต้มยำปลาเนื้ออ่อนใส่ไข่มดแดงต้มยำไก่บ้านปลาเผายำรวมมิตรยำปลาหมึกกุ้งแช่แม่น้ำ กุ้งแช่น้ำปลาพลากุ้งไข่เจียวหมูสับหมูย่าง น้ำตกหมูส้มตำไก่ย่างกุ้งชุบแป้งทอดข้าวผัดทะเลข้าวสวยข้าวเหนียวอาหารตามสั่งอีกมากมายจ้ายินดีต้อนรับจ้าตรงนี้ก็จะเป็นช่องที่เจ้าหน้าที่เพิ่น อยู่ข้างในรับออเดอร์และจ้าเพื่อนตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆว่าโต๊ะนั่งคือกันจ้าแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีอีกแพร่กับลางอีกจ้าเพื่อนๆแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะจ้าเพื่อนๆการเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดรเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมลงดับไปจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า